Nothing จัดโปรโมชั่นพิเศษสุด Exclusive สำหรับผู้ใช้สมาร์ทโฟนรุ่นที่ 1 และ 2 เมื่อซื้อสมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุด Phone 3 โดยลดราคาทันที 5,000 บาท ผู้ใช้สามารถเลือกซื้อได้เฉพาะ 2 สีคือดำและขาว พร้อมความจุขั้นต่ำ 12 GB 256 GB ราคา 27,999 บาท และ 16 GB 512 GB ราคา 30,999 บาท ทั้งนี้ผู้ซื้อจะต้องกรอกหมายเลข IMEI ของสมาร์ทโฟนรุ่นที่ 1 และ 2 ที่มีอยู่อย่างแนบแน่น ไม่จำเป็นต้องแลกเปลี่ยนโทรศัพท์เดิม ซึ่งมีระยะเวลาจำกัดจากวันที่ 1 ถึง 19 ตุลาคม 2568 นี้ น่าสนใจตรงที่การลดราคาทำให้ผู้ใช้รู้สึกว่ามีส่วนลดที่ดีกว่าแต่ประเด็นที่น่าสงสัยคือทำไมส่วนลดนี้ถูกกำหนดให้ใช้เฉพาะกับการซื้อโฟน 3 ไม่ใช่กับผลิตภัณฑ์อื่นๆ อย่างไรก็ตามบริษัท Nothing ยินดีมอบเครดิตเงินสด 5,000 บาทสำหรับการซื้อผลิตภัณฑ์จาก Nothing ในอนาคต เพื่อให้ลูกค้าได้รับส่วนลดในระยะยาวอย่างไรก็ตามนี่เป็นจุดที่อาจเกิดความแตกต่างในความคิดเห็นเช่นบางคนอาจมองว่าการยกเลิกส่วนลดที่เกี่ยวข้องกับเครื่องมืออื่นๆนั้นไม่เหมาะสม แต่หากคุณต้องการความคิดเห็นลองบอกเราว่าคุณคิดอย่างไรในบรรดาความคิดเห็นนี้